มันเย็นมากเลยนะถังเบียร์ น้ำแข็งเลยนะ
ชัวร์นะไม่ใช่ว่าเขาเบียร์แล้วยิ่งอักเสบนะ
เย็นเอาเย็นก่อนไหมเอาผ้าดิเอานั่นดีกว่ารอก่อนนะ โอ้ย ช่วยทีเถอะ ไม่รู้ว่ามีเจลอะ
ฮะ
เจลในตู้เย็นไม่รู้ว่ามีเจลในตู้เย็น อยู่ในห้องนอน ต้องไปเอาเจลในตู้เย็น ว้าว ยาเม็ดขาวเหลืองวะ หรือเปล่า ขออนุญาตเข้าห้องผู้ชายค่ะ
ขาข้างเนี้ยเขาชาตอนที่เขาลุกขึ้นมา แล้วแบบ
กินเลยครับ อันนี้ทายาอะไรบ้าง
แล้วแบบตอนวิ่งอ่ะนี่คือเท้าใช่ไหมแล้วเท้าคนเรามันก็ได้มากสุดอย่างนี้อันนี้มันพับลงไปอย่างนี้เลยอ่ะ
ให้ทานั้น
อืม
ที่ขาที่ชามาก
ไม่เอาวาทาลินมาทา
ไม่ค่อยเข้าใจ
ยังมันไม่มี
แล้วแบบ แล้วตอนที่เดินไปหาพี่เทมอ่ะมันยัง
ไม่มี
เจอก็ไม่รู้
ชาอยู่
เดี๋ยววันหลังไอคิวมา
แต่ตอนนี้มันไม่ชาแล้วอ่ะมันเลยเจ็บมาก
ไอคิวมา เดี๋ยวไปเอาวาทาลินมาให้
แกก็เดินไปเอาทั้งสองอย่างนั่นแหละ
แต่ฉันเช็คข้อต่อข้ออะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นอะไรมันไม่ได้หัก
มันก็ เดินไปแล้วไหม
อืม
แต่มันก็เลยสรุปว่ามันเป็นเท้าพลิก เท้าพลิกใช้เวลากี่วันหาย
คือตรง
นี่ตรงนี้นะ
มันตรงนี้เลยใช่ไหมไม่ใช่ตรงข้อใช่ไหม
มันพับลงไปเลยเนี่ยเท้าอย่างเงี้ย
เออคือแบบแบบเนี้ยคือแบบ
point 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 and crack
ดีที่ดีที่อยู่ตัดเล็บสั้นๆด้วยไม่งั้นเล็บ
เรียบอะไรนะ
ไม่งั้นเล็บจะแตกด้วยแบบของเทม
อ๋อ อยากบีบมากเลยขอบีบ
อย่าเราเป็นรอย ต้องใส่ไว้
หยิบไปด้วย
อยู่บนโต๊ะ
เดี๋ยวนะรอมันออกก่อน หรือว่าเอาออกจากถุงดีวะ
นะ ฉันว่าออกไปทำข้างนอกเถอะในห้องดูไม่เหมาะสมอ่ะ ไป เอาไงเธอไป ไปฉันเองโอเค
โอ้ยเหนื่อยใจโอ้ยลำบากฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงแท้หรอกไม่เป็นไรนะทุกคน จะ เราต้องแบบแกต้อง moonwalk นะถังเบียร์
เออ sidewalk เนี้ยแล้วเท้าที่อย่างนี้มันจะไซด์ยังไง
นี่ก็ไซส์อยู่นะ
เดี๋ยว
เดินข้างๆแนนแนนแนนอย่างงอน
ฉันจะไม่เลิกปวด
แนนเป็นอะไร
แน น
แนนอย่าเพิ่งร้องไห้
ไม่เป็นไรอ่ะ
พี่นันฝากเดินช่วยถังเบียร์พยุงไปก่อน เนี่ยพี่นันเอานี้
แนนตกใจที่ฉันผลักประตูเข้าไปเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ
เอาเนี้
ใจเย็น
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเออแกไม่ต้องมายุ่งกับมันเดี๋ยวมึงอ่ะเอามันไปหาพี่เทมกับพี่บีมนะ จะสะดุดอะไรไหม เครียดเหรอ อย่าเพิ่งเครียดดิแกทำได้ฉันบอกให้แกเชื่ออย่างที่ฉันทำก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะใจร้อนมันจะไม่ได้
มันจะหายทันวี12ใช่เปล่าอ่ะ
หายทันหายทัน
เฮ้ยแค่นี้เอง
หายทัน
สบายดี คิดมาก
แต่ตอนนี้ก็อย่าไปแบบ เอา pressure คือแบบอย่าเอาน้ำหนักไปโถมขานี้มาก เดินแบบเบาๆ
อันนี้ใช่ไหม เส้นนี้ปะ ไม่รู้เห็นมันปูขึ้นมา
ตอนแรกมันไม่เจ็บเลยนะตอนที่น้องเดินเข้าไปในห้องน้ำอ่ะ
คือมันเพิ่งจะนั่นไงแล้วมันแค่
มันแค่เจ็บเจ็บ แต่พอเข้าไปที่นอนปุ๊บปวด
แต่พรุ่งนี้อาจ จะมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น
เดี๋ยวมันก็ดีเองไอ้น้องเอ้ย ไปนวดในห้องกันดีกว่า
พี่ตองก็แบบเคยเข่าใช่ไหม เข่าพี่ตองก็ยังไม่หายเลย
เออ ก็ไม่หายก็มันเป็นที่กระดูก
แต่นั่นเป็นเส้นนั่นมัน
ไม่มันเป็นที่
เป็นเอ็นเปล่า
หมอนรองกระดูกมันอักเสบเพราะมันกระแทกอย่างเงี้ย มันกระแทกเข้าไปอย่างเงี้ยมันกดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันใช้ประ
ของน้องอ่ะ
นี่มันน่าจะเป็นแบบ
จำเลย อันนี้มันแค่พลิก พลิกเฉยๆ
เออ
พลิกมันไม่เป็นอะไรมาก
อ๋อ
อืม เส้นนี้
นี่จับเข่าดูดิ
อันนี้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 
ให้จับเข่าพี่ดู พันไปเลยก็ดีนะรู้สึกสบายถ้ามีผ้าก๊อซผ้าก๊อซพี่มีอยู่วะ เอาผ้าก๊อซวะ นี่อะไรเนี่ย
เหมือนกันแต่ว่าให้ใส่เข้าไป ในขา
นี่ตอนคืนปวดก็ขึ้นมาประคบ ถอดออกมาก่อนแล้วก็ประคบ มียาแก้ปวดยัง ฮะ
มันจะเดินเหินเต้นยังไงวะเนี่ย มึงนะพี่บีม เทียบกับสองข้างมันปูดมากเลยอ่ะ
อ๋อมันพลิกเนาะ
ดูดิ
ไม่
มีวิธีไหนที่แบบจะหายพรุ่งนี้หายเลยไหม
พรุ่งนี้ยังไม่หายหรอก
นี่
มัน
ตัดขา ตบเข่าด้วยนะ
พรุ่งนี้เช้ามันคง รู้สึกมากขึ้นแต่ว่าอยู่แบบพักหาเนี่ยตอนนั่งหรืออะไรอยู่ก็เอาขาพาดไว้ อย่าแบบนั่งแล้วก็ใส่ pressure อย่าใส่น้ำหนัก
ไม่เจ็บไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็จะหายเอง
ตอนเดินก็เดินให้น้ำหนักอยู่ด้านนี้
แล้วขาข้างนี้ก็จะปวดแทน
มันค่อยไป มัน
<laughs> เหมือนผม
ก็
เหมือนผม
มันก็เป็นแบบนี้เลยตอนนั้นที่ เท้าพลิกแบบนี้เลย
มาปล่อยมันนอนไว้นี่แหละนอนนี่นะวันนี้
ของแค่มันไปเกี่ยวกับผู้ผ่าตอนขี่มอเตอร์ไซค์มันแบบวุบไปแบบเนี้ยมันเหมือนกันอะ โคตรเจ็บ
เจ็บมากอะ
เจ็บมากเจ็บมากเข้าใจ
ไปเถอะไปนอนเถอะมันดึกแล้ว
เอาอันนี้ไปไว้ข้างเตียงฮะ
ที่ห้องฝากเก็บไว้เลยนะ
เอา เอาเก็บของ
อยู่
คิว
อืม
ขาบวม
ต้องพยุงมันอีกข้างนี้ พยุงน้องต้อง
อุ้มเลยดีกว่า อุ้มเหอะ
ขี่คอพี่เทมไป
ขี่คอพี่เทมเหอะพี่เทม นั่นยอมด้วยไม่ใช่อะไร
อยากอยู่แล้วอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยาเจ้าสาว
ไฮโซอ่ะจริง
เจ้าสาวหรือเปล่า
เปิดผ้าออกมาเดี๋ยวนี้ว่ายิ้มหรือเปล่า
เจ้าสาวที่กลัวฝนหรือเปล่า
ก้นโผล่จ้ะสวัสดี
เอาไปโชคดีคุณไนท์
วันนี้
ที่รัก
อย่าต้นนี่กะ
พี่เทม มันคิดนะ
ไอ้
ให้เปิดประตูให้ไหม
เดี๋ยววันฟังผม
Good night อยู่ทั้งสองคน
แนะนำวิธีที่สุดก็คือคืนนี้นอน
ใช่นอนแล้วจะดีขึ้น
แล้วพรุ่งนี้ซ้อมใหม่ซ้อมด้วยกันพี่ชอบซ้อมกับคนอื่นเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่ซ้อมติดกันไงแกเวลาซ้อมเพลงเดียว
ต้องทานอันนี้บอก
เออ ตอนคืนคงไม่ต้องผ่านอะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอกนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงหายแหละ
ไม่อยากจะแต่ถ้าตื่นมาแล้วมัน เจ็บมากขึ้นก็ต้องไม่ต้องตกใจมันธรรมดา
โอเค
แต่เอาอย่าง
ต้องเอาหมอนมารอไหมอ่ะ
เออ
ถ้าสมมติอยู่ออกไปข้างนอกไอสั่น หมอนแถวนั้นอ่ะ
อ๋อได้ได้สิได้ได้ได้
Thank you.
เดี๋ยวมา อืม อืม Okay. We're gonna keep it warm. Okay.